วันนี้นะคะมีเรื่องที่น่าจับตามองมาตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา คุณฮุนมานี และเขาก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงราชการ และประธานสหภาพ สหพันธ์เยาวชนกัมพูชา อยู่ดีๆ ก็ได้ออกมาพูดถึงทหารชุดดำของไทยค่ะ สื่อเขมรไทมส์ได้ออกข่าวพาดหัวใหญ่เลยนะคะว่า รองนายกรัฐมนตรีฮุนมานี แห่งกัมพูชา ได้ออกแถลงการณ์ผ่านโซเชียลมีเดีย กล่าวหาทหารไทยชุดดำว่าก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่พิพาทชายแดน เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยมีเจตนาที่จะยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง การวางรูปปั้นพระพุทธรูปในพื้นที่พิพาทถูกเน้นย้ำว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำที่ก้าวร้าวนี้ แถลงการณ์ยังเน้นย้ำถึงจุดยืนของกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ โดยอ้างถึงสนธิสัญญาปี สองพัน สำหรับการปักปันเขตแดน และเสนอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขข้อพิพาทเกี่ยวกับพื้นที่วัดบางแห่ง รองนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้ชาวกัมพูชารวมกัน เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติ และสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลในการแสวงหาทางออกที่ยั่งยืน ผ่านการเจรจาและศาลระหว่างประเทศ ข่าวนี้ยังอ้างถึงเหตุการณ์ชายแดนที่เกี่ยวข้องเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งรวมถึงการปะทะกันด้วยอาวุธปืน และการจับกุมพลเมืองไทยที่พยายามข้ามพรมแดน คนไทยเรารู้กันว่าเป็นการออกข่าวเท็จหลอกคนเขมรนะคะ พอเรื่องจริงๆ คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณ ด่านอานเซ ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งติดกับจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา อยู่ดีๆ ทหารกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทย และพยายามขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทหารไทย ทำให้เกิดการปะทะกะคารมอย่างดุเดือด สื่อต่างชาติได้วิเคราะห์ออกมาบอกแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นคือมีคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นที่ว่าเหตุใดจึงมีความหวาดกลัวต่อทหารชุดดำของไทย และเหตุใดกัมพูชาจึงกล่าวอ้างเรื่องการลุกรานของไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจัดจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างฮุนมานี การวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าคำกล่าวอ้างของฮุนมานีไม่ได้เพียงเป็นการรายงานข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งทำหน้าที่หลายประการ การใช้ถ้อยคำที่อธิบายการกระทำของไทยว่าเป็นการลุกลาน และการเน้นย้ำถึงชุดดำของทหารไทยนั้น เป็นการใช้ประโยชน์จากความหวาดกลัวทางประวัติศาสตร์ และความรู้สึกชาตินิยมที่มีอยู่แล้วภายในกัมพูชา การที่แถลงการถูกมองว่าปลอบใจ บ่งชี้ว่ามีจุดประสงค์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนกัมพูชาว่า ผู้นำของพวกเขาปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างแข็งขัน จากการคุกคามภายนอก ในขณะที่ลักษณะที่หลอกลวงชี้ให้เห็นถึงการเล่าเรื่องที่อาจเป็นฝ่ายเดียวหรือเกินจริง ซึ่งออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง สิ่งนี้บ่งชี้ว่าข้อพิพาทชายแดนไม่ได้เป็นเพียงข้อพิพาททางอาณาเขต แต่ได้พัฒนาไปเป็นประเด็นทางการเมืองที่มีการใช้เป็นเครื่องมือ ในการรวมอำนาจภายในประเทศ และเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ นอกจากนี้ การที่คำกล่าวอ้างของฮุนมานี มีเป้าหมายที่จะยั่วยุให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศมากขึ้น บ่งชี้ว่าการยกระดับความตึงเครียดดังกล่าว มีจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งกว่าการป้องกันอาณาเขตโดยตรง เมื่อพิจารณาร่วมกับลักษณะที่หลอกลวงของแถลงการณ์จะเห็นได้ว่าประเด็นชายแดนถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการดำเนินการทางการเมืองภายในประเทศ เช่น การเสริมสร้างอำนาจให้กับรัฐบาลฮุนมาเน่ชุดใหม่ การดึงดูดความรู้สึกชาตินิยม เพื่อส่งเสริมความสามัคคี หรือการเบี่ยงเบนความสนใจจากความท้าทายภายในประเทศ ในขณะเดียวกันก็สามารถเป็นวิธีการสร้างแรงกดดันภายนอกได้ เช่นการผลักดันให้ไทยเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ หรือการแสวงหาความเห็นใจจากนานาชาติ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความเปราะบางหรือความมุ่งมั่นทางการเมืองภายใน สามารถขับเคลื่อนท่าทีที่ก้าวร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างไร โดยเปลี่ยนข้อพิพาทชายแดนเป็นไปเป็นเครื่องมือในการปกครอง และสื่อต่างชาติก็วิเคราะห์ว่าการตีความแถลงการณ์ของฮุนมานี วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แถลงการณ์ดังกล่าว ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นเท็จ ปลอบใจและหลอกลวงในคำถามของผู้ใช้งาน น่าจะตอบสนองวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์หลายประการสำหรับรัฐบาลกัมพูชา กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนกัมพูชา เยาวชน ในฐานะประธานสหพันธ์เยาวชนกัมพูชา แถลงการณ์ของฮุนมานี มีเป้าหมายพิเศษในการระดมและรวมกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยการเน้นย้ำถึงภัยคุกคาม ภายนอก และนำเสนอการตอบสนองที่ของผู้นำที่แข็งแกร่งและเด็ดขาด วาทกรรมดังกล่าวสามารถส่งเสริมความสามัคคีของชาติ และเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อพรรคประชาชนกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ลักษณะที่ปลอบใจและหลอกลวง ลักษณะที่ปลอบใจของแถลงการณ์สามารถตีความได้ว่า เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนกัมพูชาว่า รัฐบาลของพวกเขากำลังปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแข็งขัน จากการรุกรานที่รับรู้ของไทย ลักษณะที่หลอกลวงน่าจะหมายถึง การนำเสนอเหตุการณ์ที่ฝ่ายเดียวหรือเกินจริง โดยวางกรอบให้ไทยเป็นผู้รุกรานแต่เพียงผู้เดียว และอาจลดทอนการยั่วยุใดๆของกัมพูชา ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการที่สอดคล้องกันของกัมพูชา การสอดคล้องกับข้อความของรัฐบาลกัมพูชาในวงกว้าง นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตได้ยืนยันต่อสาธารณะถึงการควบคุมการตัดสินใจทางการเมืองอย่างแข็งขัน โดยระบุอย่างชัดเจนว่าไม่มีความสับสนหรือคำสั่งที่ขัดแย้งกันภายในกัมพูชา และการตัดสินใจทางการเมืองและคำสั่งของรัฐ เป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี สิ่งนี้บ่งชี้ว่าแถลงการณ์ของฮุนมานีไม่ใช่เหตุการณ์ที่แยกออกมา แต่เป็นองค์ประกอบที่ประสานงานกันของกลยุทธ์ของรัฐบาลในวงกว้าง อันที่จริงฮุนมาเนตเองก็ได้ออกคำเตือนอย่างรุนแรงต่อไทย เกี่ยวกับผลร้ายแรงสำหรับการกระทำฝ่ายเดียวในพื้นที่พิพาท จริงๆ เนี่ยเรียกว่ากัมพูชาหวาดกลัวต่อทหารชุดดำของไทย ซึ่งหมายถึงทหารพรานไทย โดยความกลัวนี้มีรากฐานมาจากชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์ ของทหารพรานในด้านความก้าวร้าว และการกระทำที่เป็นที่ถกเถียง การจัดการข้อพิพาทชายแดนที่มีมายาวนาน และสภาพแวดล้อมทางการเมืองปัจจุบันที่ทั้งสองประเทศต่างใช้ถ้อยคำชาตินิยม บทความนี้จะสรุปว่าแถลงการณ์ของรองนายกรัฐมนตรีฮุนมานีเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งบรรยายถึงการรุกรานของไทย เป็นการกระทำที่รับใช้การรวมอำนาจทางการเมืองภายในประเทศของกัมพูชา และกลยุทธ์ทางกฎหมายระหว่างประเทศ ท่ามกลางวิกฤตการณ์ชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โดดเด่นด้วยการเล่าเรื่องที่ขัดแย้งกัน และการขาดการปักปันเขตแดนที่สมบูรณ์ เราจะเห็นเลยนะคะว่าวาทศิลป์ของฮุนมานีเนี่ยเหมือนกับการรวมอำนาจภายในประเทศและกลยุทธ์ระหว่างประเทศ เพราะถึงแม้ฮุนมานีจะดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญในกัมพูชา เพราะว่าเขาทำหน้าที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในขณะเดียวกันก็ดำรงตำแหน่งประธานสหพันธ์สหพันธ์เยาวชนกัมพูชาสถานะทางการเมืองของเขาได้รับการเสริมข้างเพิ่มเติมจากความสัมพันธ์ทางครอบครัว เพราะเขาเป็นบุตรชายคนเล็กของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ที่ดำรงตำแหน่งมายาวนาน และเป็นน้องชายของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน เชื้อสายนี้ทำให้เขามีอิทธิพลอย่างมาก และรับประกันว่าแถลงการสาธารณะของเขา โดยทั่วไปสอดคล้องกับวาระของรัฐบาลในวงกว้าง พี่ชายของเขานายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเองก็กำลังดำเนินการในภูมิทัศน์ทางการเมือง ที่เขามีเป้าหมายที่จะสร้างความสมดุล ระหว่างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งขึ้น กับการแสดงออกถึงความเป็นอิสระที่สำคัญต่อความชอบธรรมภายในประเทศตัวเองด้วย
ซึ่งวิกฤตการณ์ในปัจจุบันเป็นเพียงการปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งของข้อพิพาทที่มีมานับเป็นศตวรรษ ซึ่งมีรากฐานมาจากสนธิสัญญาและแผนที่ในยุคอาณานิคม ชายแดนถูกทำแผนที่ครั้งแรกโดยฝรั่งเศสในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมีการปักปันเขตแดนที่เบี่ยงเบนไปจากแนวสันปันน้ำธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในอาณาเขตของกัมพูชา การมุ่งเน้นพื้นที่พิพาทที่สำคัญ ปราสาทพระวิหาร ปราสาทแห่งนี้อายุ สิบเอ็ด ศตวรรษ ยังคงเป็นศูนย์กลางของข้อพิพาท แม้ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ จะตัดสินให้เป็นของกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยห้า แต่ไทยก็ยังยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนรอบๆ ยังคงเป็นที่พิพาท ความตึงเครียดปะทุขึ้นอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อกัมพูชาพยายามขึ้นทะเบียนปราสาทเป็นมรดกโลก ไอ ซี เจ ยืนยันคำตัดสินเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยระบุอย่างชัดเจนว่าไทยมีหน้าที่ต้องถอนกำลังทหาร หรือตำรวจหรือกองกำลังรักษาการที่ประจำอยู่ในปราสาทออกไป สามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบก การปะทะกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นชนวนให้เกิดความตึงเครียดมากที่สุด เกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนร่วมระหว่างไทย กัมพูชา และลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ช่องบก ปราสาทตาเมือนพรมหรือตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควาย กลุ่มปราสาทอายุโบราณแห่งนี้ยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของข้อพิพาท เจ้าหน้าที่กัมพูชายืนยันสม่ำเสมอว่า ปราสาทเหล่านี้ตั้งอยู่ในอาณาเขตสุราณภาพของกัมพูชาโดยสมบูรณ์ อ้างอิงสนธิสัญญาและแผนที่ทางประวัติศาสตร์ ในทางกลับกันเจ้าหน้าที่ไทยรวมถึงแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ถูกพักงาน ได้อ้างต่อสาธารณะว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ